สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอล อยากได้การ์ดนักฟุตบอลไปครอบครอง ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในที่นี้ด้วยนะฮะอ่านี่ครับการ์ดใบนี้ฮะคริสเตียน Pulisic ครับอ่าเป็นรุ่น Obsidian นะฮะนี่ Galaxy Gear นะเออนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งใบสวยๆนะครับ ใบนี้เป็นใบ run ทับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วประเด็นคือว่าผ้าครับ ชิ้นส่วนผ้านี่สีขาวเอออาจจะเป็นถุงเท้าว่ะเชลซีน่าจะถุงเท้าขาวเนาะนะฮะนะครับผ้าเป็นผ้า Match-worn นั่นเองครับนี่แล้วก็เลข run ผมชอบมากเลยนะตองหนึ่งทับหนึ่งสองห้าแล้วก็ด้านหลังครับนี่ฮะ The Enclosed Match-worn Material ครับนี่อีกหนึ่งใบสวยๆสำหรับ Pulisic ใบนี้นะฮะฝากแฟนเชลซีนะสวยๆแจ่มๆเลยขนาดการ์ดก็จะหนานะครับนี่นะฮะสวยงามด้วยนะเป็นรุ่น Obsidian นะเดี๋ยวผมให้ดูเป็นปีอะไรเอ่ยเป็นรุ่น Panini Obsidian สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ นะฮะนี่ครับปัจจุบันน่าจะไปอยู่กับ เอ ซี มิลานแล้วเนาะนะฮะสำหรับคริสเตียน Pulisic นั่นเองครับนี่ฮะสวยๆนะครับสำหรับใบนี้นะท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ